มื่อเพื่อนมาบ้านฉันต่างก็อยากได้หม้อน้ำมันนี้ เราเคยใช้น้ำมันทอดของที่บ้าน มันถูกกรองทั้งหมดเช่นนี้ ขวดน้ำมันนี้มีประโยชน์มาก มาพร้อมไส้กรอง สามารถกรองน้ำมันหลังทอดไว้ด้านในได้ ไม่มีน้ำมันเหลือหลังการใช้งาน ปิดด้วยปลั๊กกันฝุ่น ใช้งานได้จริงเกินไป
เห็นชาวเน็ตบอกว่า หลังจากได้รับแล้วเสียใจที่ไม่ได้สั่งเพิ่ม เมื่อไหร่เราจะได้กลับมาอีก นี่เป็นสิ่งที่ต้องซื้อ ฉันบอกคุณ อันนี้เป็นที่ชื่นชอบส่วนตัวของฉัน แนะนำให้ทุกคนด้วย คุ้มค่ามาก เป็นที่นิยมอย่างมากในขณะนี้ และมันมีประโยชน์จริง ๆ อย่าคิดเรื่องนี้เลย ซื้อด่วน
ฉันก็ไม่อยากซื้อมันเหมือนกัน แต่ราคาถูกจริง ๆ สินค้าดีมาก ของขวัญก็ยังดี เราสามารถสร้างความพึงพอใจให้กับครอบครัวได้ ฉันเสียใจจริง ๆ ฉันเสียใจที่ไม่ได้ซื้อมันเร็วกว่านี้ ใช้ประโยชน์จากการขายตรงจากโรงงานวันนี้ ฉันซื้อเพิ่มอีก2กระป๋องน้ำมันที่สามารถอยู่ได้ตลอดชีวิต เมื่อเพื่อนมาบ้านฉันต่างก็อยากได้หม้อน้ำมันนี้ เราเคยใช้น้ำมันทอดของที่บ้าน มันถูกกรองทั้งหมดเช่นนี้ ขวดน้ำมันนี้มีประโยชน์มาก มาพร้อมไส้กรอง สามารถกรองน้ำมันหลังทอดไว้ด้านในได้ ไม่มีน้ำมันเหลือหลังการใช้งาน ปิดด้วยปลั๊กกันฝุ่น ใช้งานได้จริงเกินไป ใครมีครัวก็ต้องมีกาต้มน้ำมันสแตนเลสนี้ วัสดุมีความแข็งแรงทนทาน ช่องเปิดขนาดใหญ่ การเทน้ำมันสะดวกมาก มาพร้อมไส้กรอง ทอดเสร็จกรองกากน้ำมันได้สะอาดมาก เขาเทน้ำมันแทนการแขวนน้ำมัน ปากขวดยังสะอาดอยู่หลังเท
มันไม่แพงเลย ไม่แพงเลยจริงๆ อยากซื้อสินค้าดีๆมาที่แหล่งที่มาของโรงงานเรา ให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจ หากคุณซื้อคืนและไม่ต้องการมันคุณยังคงมีบริการหลังการขาย ถ้าอยากได้ก็รีบตุนไว้เลย อย่าเสียใจจนกว่าจะหมดไป